ไปเริ่มกันที่เวลา หกโมงเย็นก่อนครับ ฟุตบอลไทยลีกวันนี้มีเตะนะครับ ลำพูนจะเปิดบ้านเจอกับหนองบัวครับ ลำพูนมี สี่ แต้ม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดบุกเสมอนครราชสีมามา หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ โมฮัมหมัดออสมันเจฟเฟอร์สัน ริคาโดโลเปสยืนกองหน้า ในขณะที่หนองบัวเนี่ยชนะ หนึ่ง แพ้ สอง มี สาม แต้ม เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะนครปฐมมา สองหนึ่ง นะครับ จอร์จฟิลิปเป้ คอนรันโด มาคัส ฮาเบอร์นะครับยืนกองหน้า ฤดูกาลที่แล้วเจอกันลำพูนเอาชนะไปกลับ แน่นอนก่อนเกมลำพูนเป็นต่อกระแสไหลลำพูนเต็มๆนะครับ มองว่ากลับมาเล่นในบ้านรอบนี้ลำพูนน่าจะเบียดอีกครับ วัดใจลำพูนจะเบียดได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตีสองตรงนะครับ ไปดูแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือก final รอบนัดสองแล้วนะครับ กาลาตาสรายจากตุรกีครับ จะเปิดบ้านเจอยังบอยจากสวิต นัดแรกเนี่ยยังบอยเปิดบ้านชนะมาก่อน สามสอง ครับ กาลาตาสรายพักมาเต็มๆนะครับ แต่ว่าจะไม่มีอับเดลเคริมบาดักซี่ปากหลังตัวหลักที่ติดโทษแบนนะครับไปเดินใบแดงจากนัดแรก ที่เหลือตัวหลักก็ดิสเมอร์เทนบาริสยูมาร์กมาโรอีกาดี้นะครับ ไหนจะมีมิชชี่บัตชวยยี่ฮาคิมซีเยกอีก ในขณะที่ยังบอยก็พักมาเต็มๆเหมือนกันนะครับ ตัวหลักก็ซีแวร์การดูล่า เจลมอนเตโรกองหน้าฟิลิป อูกรินิกอ่าอูกรีบิกนะครับ แน่นอนก่อนเกมเขามองกาลาตาสรายเป็นต่อกระแสไหลกาลาตาสรายเต็มๆนะครับ โดยเงื่อนไขเนี่ยกาลาต้องชนะชนะหนึ่งประตูต่อเวลามากกว่านั้นก็พลิกเข้ารอบนะครับ กระแสไหลกาลาตาสรายวัดใจในบ้านครับ การันตีหนึ่งประตูไปลุ้นประตูที่สองนะครับ ปิดท้ายคู่หนึ่งเวลาเดียวกันสปาร์ตาปรากจากเช็กจะเปิดบ้านเจอเมาโมจากสวีเดนนัดแรก สปาร์ตาปรากบุกชนะมาก่อน สองศูนย์ กลุ่มความได้เปรียบ ล่าสุดเล่นในลีกเปิดบ้านเสมอสโลวาโกมา สองสอง นะครับ ตัวหลักๆก็มาเตรีเนส นัดแรกยิงได้มีลูคัส ฮาลัส ลินเวลโกเบียมันเซวิตในขณะที่เมาโม บุกเสมอคามาในเกมลีกมา สองสอง นะครับ สามแนวรุกก็เซบาสเตียน นานาซี่ เอริกโบเทียม คิดเทลินนะครับ ก่อนเกมเขามองสปาร์ตาปรากเป็นต่อครับ ยังไหลสปาร์ตาปรากเต็มๆหมายว่าเกมนี้สปาร์ตาปรากเสมอหรือแพ้ลูกหนึ่งยังเข้ารอบเลยครับหมายว่าการที่เมาโม่ต้องบุกมาทำเกมรุกใส่ยิ่งเปิดช่องนะครับ วัดใจสปาร์ตาปรากจะย้ำแค้นเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูครับ